ไปบวช
โอ้ย บวชเพิ่นก็อยู่พัน อยู่บ้านทะละ
อันนี้ค่ะ อันนี้เหรอเนาะ
อันนี้เราอยู่นี่
จะแม่นหอนแม่นเอา แม่นถือผ้าป่าน อันนี้ถือผ้าผีล่ะหั่นน่ะ
ผีแล้ว มันเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วนะคะ
มันเลยบ่ผี
โลกมันก็มีที่ มันก็รู้หนังหวานนี่คือมันแล้ว
แล้วไปบ่
ทำบ่ได้ซื้อไปบ้าน
เออ กลับบ้านนะ เพราะว่ายังเห็นแต่พอ กลับมาแล้วพ่อเป็น กลับมาแล้วพ่อ
อ้วนน่ะดิ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับผม 5 กรกฎาคม 2564 เรามาวีถีไทญ้อนะครับเนาะ ยามเช้าๆ นะครับผม พาพี่น้องมาเอาบุญนะครับผม ทำบุญตักบาตรร่วมกัน
แต่ละมื้อนี่ มื้อเช้านี่นั่น ไปก็คู่มื้ออยู่
ครับ
มื้อเช้านี่
แม่อุ้ยใส่บาตร
คู่มื้อ ฟองเต้นมันลงมาค้างว่าเขาทางโป่งแป้งแหละ <laughs> อันมื้อนี้เราใครได้ไปอาบน้ำ อันทางโป่งอาบน้ำอยู่เด้ ลงมาเขาเราอาบ
มันฮ้อน
มันเอา มันอยู่บ่ได้ คำบ่อาบ แค่คำมีสามเทื่อผมก่อน
นี่พระก็มาแล้วนะฮะ เดินมา
จากคนเรื่องจากคนเรื่องที่มันจะว่าเห็นกัน
มาแต่ไกลๆ นะ นี่ก็เป็นวิถีของคนญ้อเรานะครับ พอมาแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิถีชีวิตของชุมชนไทญ้อเฮาเนาะครับเนาะ อันตักบาตรยามเช้านะครับเนาะ พระเดินบิณฑบาต ก็เป็นวิถีชีวิต ก็อยากสะท้อนให้เห็นถึงปัจจุบัน สภาพปัจจุบันของคนไทยเฮาเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็บ่ได้มีหยังครับ บ่ต้องไปดิ้นรนวิสังหลวงหลายครับ เพียงแต่ว่ามีกินมีอยู่ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ ส่ำหั้นครับชีวิตครับ บ่ได้มีหยังหลวงหลาย ชีวิตที่เรียบง่ายไทญ้อเฮาครับผม บรรยากาศ เดี๋ยวผมก็สิไปเฮ็ดงานบัดนี้ครับผม ใส่บาตรยามเช้า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ครับ เดี๋ยว อันนี้ก็ตอนไปเฮ็ดงานครับผม นี่พระธาตุโพนสวรรค์ครับผม เดี๋ยวสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งมื้อหลังเนาะครับเนาะ อันข้างในองค์พระธาตุก็มีพระพุทธชินราชทองคำเด้อครับเด้อ ประดิษฐานอยู่ครับ เอามาจากฉะเชิงเทรา
พูดป้ามาสิ พูดแม่สิ พูดพ่อสิ ป้าสิ ยาดิ
อันนี้ก็เป็นภาษาญ้อครับผม
อาเอ้ย
ภาษาญ้อ
บอกดู
เอื้อยสอนน้อง สอนน้อง
เติ
หัดเว้า
ม
เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ครับ เป็นภาษาญ้อ เป็นอีกวิธีหนึ่งครับผม การเลี้ยงดูลูกหลานเนาะครับเนาะ อันนี้
นี่นะเอ๋นี่คือเตอร์กวยกับน้อง
ผิดประเภทอันนี้ครับ น้องแขวงเปเฮเอื้อยเนาะ
เตอร์ กวยให้น้องเอิงนะคะ นี่นะคะ เตอร์น้ำหนัก 14 กิโลแต่กวยน้องเอิง 15 กิโลได้ <laughs> มาแล้ว ไปกวยพี่เอิงก่อนไป กำลังไปแล้วนะคะ นั่นไง เตอร์ไปแล้ว กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้ มาอีกแล้ว เตอร์คนหล่อ โอ้ยไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ครับ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับเนาะ อยากให้เบิ่งถึงวิธีการดำรงชีวิตของส่วนหนึ่งของไทญ้อครับผม
ทำอีกสิ
มันเป็นการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เอ๊ะจะดู
เฮ็ดการละเล่นต่างๆ นะครับเนาะ การสอนลูกสอนหลานนะครับ
ทำให้เหมือนตลกตลก
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม